ทีนี้ เวลานักท่องเที่ยวมาบ้านเราเยอะๆเนี่ยการขยายโครงสร้างพื้นฐานนะ ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ในจังหวัดท่องเที่ยวอื่นๆเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆโดยเฉพาะเรื่องของสนามบินเนี่ยตรงนี้ทางรัฐบาลเองก็ มีแนวทางในส่วนนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงนี้ก็ช่องเราต้องมาดูด้วยนะครับว่า ในอดีตเนี่ยเราเน้นแต่ ที่เราพูดกันตลอดเวลาเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนมีความสบายใจว่าประเทศเราเนี่ย tourism กำลังขึ้นอย่างดีเนี่ย เราพูดถึงจำนวนนักท่องเที่ยว
ครับ
นะครับจำนวนถ้าเป็นแค่หนึ่งในปัจจัย แต่ผม อยากจะขอเน้นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการใช้จ่ายต่อหัวเนี่ยสำคัญกว่า นะครับการใช้จ่ายต่อหัวระยะเวลาในการอยู่ก็สำคัญ
ครับ
นะครับถ้าเกิดหลายๆหลายๆนักท่องเที่ยวที่เวลาเขาไปประเทศอย่างสเปนอิตาลีหรือฝรั่งเศสหรืออังกฤษเนี่ยเวลาเขาอยู่หรือเขาอยู่ length of stay เนี่ยระยะเวลาที่เขาอยู่เนี่ยมันจะมากกว่า3หรือ4วัน
ครับ
ที่ประเทศไทยเนี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณ3หรือ4วันเท่านั้นเอง
ครับ
ต่อคน เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมาแล้วก็ออกเข้าออกเข้าออกเข้าออกก็มันจะเป็นภาระต่อ infrastructure เราอย่างเช่นสนามบิน เราเองเราก็ต้องดูเรื่องสนามบินด้วยความพร้อมของสนามบินด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็ในระยะยาวเราก็จะไปสร้างสนามบิน เชียงใหม่ International แต่ เพราะว่านโยบายหลักของเราไม่ใช่จะให้แค่เมืองหลัก อย่างเช่นเชียงใหม่เป็นเมือง destination ของท่องเที่ยวอย่างเดียว
ครับ
เราอยากให้ภาคเหนืออยากให้ลำปางลำพูนเชียงรายเป็นด้วยเนี่ยเราก็คิดว่าก่อนที่จะคอยชื่อ official เนี่ยเราก็จะตั้งว่าเป็นล้านนา International ใช่ไหมเช่นกัน
ครับ
ภูเก็ตเองก็มีคนต้องการจะมาเยอะ แต่ว่าไม่ใช่แค่ภูเก็ตอย่างเดียวพังงากระบี่ระนอง
ครับ
ก็เป็นจังหวัดยุทธศาสตร์เหมือนกัน ภูเก็ต International เราก็จะไปตั้งอยู่ตอนเหนือของภูเก็ต อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพังงาเราก็จะตั้งว่าเป็น
ครับ
อันดามัน International ตรงนี้ก็เป็นเราได้เริ่ม kick off โครงการเหล่านี้ไปแล้ว เพื่อที่เรารองรับนักท่องเที่ยวต่อไปในอนาคต
ครับ